ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับเฮียหลงนะครับ วันนี้จะมาสอนการตีลังกาไพ่นะครับ อันนี้ดีมากครับ สมมติสมมุติว่าเราทำไพ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ส่งมาให้ลูกค้าตัดนะครับ อ่าลูกค้าตัดมาปุ๊บ เห็นไหมครับ ตัดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับไพ่ก็จะเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีทำยังไงครับ ครับดูนะครับ อาจารย์จะสอนนะครับ สมมุติว่าเราทำไพ่เสร็จแล้ว ไพ่ที่ต้องการนะอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ เราวางไพ่ไปให้ลูกค้าตัดครับ วางไปเลยครับให้ลูกค้าตัด ลูกค้าลูกค้าก็ตัดมาไว้นี่ครับ อ่า ตอนนี้เราก็หยิบกองนี้มานะครับ แล้วก็หยิบ ไพ่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ อ่า ถ้าไม่สังเกตไม่รู้ครับ อันนี้เป็นการหลอกตาครับอ่าสมมุติว่าเราวางไพ่ทำไพ่ตัดครับ ลูกค้าก็ตัดมาวางตรงนี้ครับ อ่า เราก็หยิบไพ่กองนี้มาไว้นี่ เสร็จแล้วก็หยิบ เอามาวางไว้นี่นะครับ ดูนะครับ ไพ่ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ เวลาเล่นนะครับ สมมุติว่าเราทำไพ่นะครับ เราก็เอาเอาเหรียญนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือว่าเป็นไฟแช็กก็ได้ครับ เห็นไหมครับ วางไว้ เสร็จปุ๊บเราก็ทำไพ่ไป อ่าทำไพ่เสร็จปุ๊บตัดไป เรียบร้อยทำไพ่เสร็จปุ๊บ อ่า ส่งให้ลูกค้าตัด อ่า ลูกค้าก็ตัดมา เห็นไหมครับ แล้วก็เอื้อมมือเอาไพ่กองนี้นะครับ มาใส่มือซ้าย เสร็จปุ๊บหยิบเหรียญห้าไว้นี่ แล้วก็หยิบ อันนี้มานี่ เห็นไหมครับ ไพ่ก็จะเหมือนเดิมครับ คนไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับ เวลาเล่นเราต้องทำแบบสบายสบายฮะคืออ่าวางไว้ก็ตัดครับ อ่า ลูกค้าตัดมาเลยครับ อ่า ตัดวางปั๊บเราก็หยิบกองนี้มาไว้นี่เสร็จปุ๊บหยิบ อ่าวางไว้นี่นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ คนไม่สังเกตไม่รู้ครับ อันนี้เป็นการตีลังกาแบบ ง่ายๆนะครับ แต่ได้ผลเยอะครับ นานๆทำทีนะครับ เราไม่ต้องทำบ่อยนะครับ นานๆทำครั้งหนึ่งนะครับ คอยซ้อมดูนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฮียหลงเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ